ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่เรื่องราวของหนังดริชยัม 2 เรามาฟังเรื่องราวคร่าวๆของดริชยัม 1 กันค่ะ ในเรื่องราวของภาคแรกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลูกชายของไอจีเมฮราที่ชื่อว่าแซม แอบถ่ายรูปลูกสาวคนโตของวีเจที่ชื่อว่าอุนจู ในขณะที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่ แซมเริ่มเอารูปพวกนี้มาข่มขู่อุนจู อยู่มาวันหนึ่ง แซมมาถึงบ้านของอุนจู ในตอนนั้นพ่อของเธอไม่อยู่ที่บ้าน แซมข่มขู่อุนจูและแม่ของเธอ นุนทินีแย่งโทรศัพท์จากมือของแซมและทำลายโทรศัพท์ทิ้งไป ทำให้แซมโมโหมากและเริ่มทุบตีนุนทินี อุนจูเลยฆ่าแซม พวกเธอนำร่างของแซมไปฝังไว้ในสวนหลังบ้าน หลังจากนั้นพอพ่อของพวกเธอกลับมาบ้าน นุนทินีเลยเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับพ่อฟัง วีเจเลยพยายามคิดหาทางแก้ไขปัญหานี้ เขาตัดสินใจที่จะย้ายร่างของแซม ในขณะที่ลูกๆและภรรยาของเขากำลังนอนอยู่ วีเจได้วางแผนการเอาไว้เพื่อไม่ให้มีใครรู้ ไอจีเมฮราพยายามไปหาหลักฐานที่บ้านของวีเจอยู่หลายครั้ง แต่เธอไม่เคยพบหลักฐานอะไรเลย จากนั้นวีเจและครอบครัวก็รอดพ้นจากคดีนี้ไป นี่คือเรื่องราวในตอนแรก โดยความที่ไม่มีใครหาร่างของแซมเจอ คดีนี้เลยค้างคาอยู่แบบนั้น เรามาเริ่มเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาคที่ 2 ของเรื่องนี้กันค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีก่อน ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ของแซมขึ้น ในช่วงนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งอยู่ในป่า ผู้ชายคนนั้นชื่อว่าโยช เขาฆ่าพี่ชายของภรรยาตัวเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ และเขากำลังวิ่งหนีตำรวจอยู่ เขาพยายามหาที่แอบ ตำรวจจะได้จับเขาไม่ได้ ในระหว่างที่โยชกำลังวิ่งหาที่แอบ เขาได้พบกับวีเจ วีเจกำลังถือไม้ที่ไว้ขุดดินไว้อยู่ แต่โยชไม่ได้สนใจอะไร เพราะเขากำลังจดจ่ออยู่กับการหาที่แอบตำรวจ โยชวิ่งไปที่บ้านของตัวเอง และบอกให้ภรรยาของเขาที่ชื่อแมรี่รีบเปิดประตู แต่ด้วยความที่แมรี่โมโหมากๆ เพราะโยชฆ่าพี่ชายของเธอ เธอเลยไม่เปิดประตูให้โยช ในระหว่างนั้นตำรวจก็วิ่งตามโยชจนเจอและจับกุมตัวไป จากนั้นฉากก็ตัดมา 6 ปีต่อมา วีเจทำธุรกิจเกี่ยวกับเคเบิลทีวี และเขาได้เปิดธุรกิจใหม่เกี่ยวกับโรงละคร ตอนนี้วีเจรวยมากๆ วีเจมีความชอบในการทำหนังอยู่แล้วตั้งแต่แรก เขาลงทุนกับการทำหนังที่เขาใฝ่ฝันอยากจะทำจะได้เยอะมากๆ ใกล้บ้านของวีเจเคยมีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ ที่มีชื่อว่าอารุณและรีตา อารุณมักจะดื่มจนเมามากและทุบตีภรรยาของตัวเอง วีเจพยายามอธิบายให้อารุณเข้าใจ แต่อารุณไม่สนใจและไม่ฟัง แต่นันทินีก็เป็นเพื่อนสนิทของรีตา คนบริเวณนั้นแถวบ้านของวีเจเห็นวีเจประสบความสำเร็จในธุรกิจของตัวเองก็อิจฉากันมากๆเลย พวกเขาเลยมักจะคุยกันแค่เรื่องของคดีของวีเจ พวกเขาคุยกันว่าคนที่ฆ่าแซมคือครอบครัวของวีเจเนี่ยแหละ แต่วีเจก็เลือกที่จะไม่ฟังและไม่สนใจอะไร คนที่คิดในแง่ดีเกี่ยวกับ VJ มีคนเดียวคือคุณลุง VJ ได้ติดกล้องวงจรปิดไว้ที่บริษัทของเขาเพื่อที่จะทำให้เขารู้เรื่องราวต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในบริษัทและบริเวณรอบข้างบริษัทตอนที่เขาอยู่ที่บ้าน อยู่มาวันหนึ่งพ่อของแซมที่มีชื่อว่ามาเฮชมาหา VJ ที่บริษัทของเขา มาเฮชขอร้องให้ VJ บอกกับเขาว่า VJ ฝังร่างของแซมไว้ที่ไหนเพราะเขาอยากจะจัดงานศพให้กับลูกชายของเขา VJ บอกกับมาเฮชไปว่าถึงแม้เขาอยากจะช่วยแต่เขาก็ช่วยอะไรไม่ได้มาเฮชได้ยินเช่นนั้นเขาก็เสียใจมากและไปจากที่นั่นทันทีลูกสาวคนเล็กของ VJ ที่มีชื่อว่าอนุมีเพื่อนที่เรียนในโรงเรียนเดียวกันกับเธอซึ่งเพื่อนของเธอเป็นลูกชายของเพื่อนไอจีตารุณเอราวัตตารุณบอกให้ไปเป็นเพื่อนกับอนุเพื่อที่จะหาหลักฐานและข้อมูลการตายของแซม เพราะตารุณกำลังสืบคดีนี้อย่างเงียบๆตารุณรู้ว่าแซมโดนคนในครอบครัวของวีเจฆ่าแต่เขาไม่มีหลักฐานอะไรเลย ในวันต่อมาวีเจไปหานักเขียนบทภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าเจนดันและปรึกษาเขาเกี่ยวกับช่วงสำคัญของหนังพอเจนเดนได้คุยกับหลายคนเกี่ยวกับบทที่วีเจเขียนมาแต่ไม่มีใครชอบช่วงนี้เลย ในทางกลับกันนันทินีมักจะไปโบสถ์กับลีต้าในระหว่างทางนันทินีบอกกับลีต้าว่าเธอเครียดเรื่องลูกสาวของเธอที่ชื่อว่าอันจูมากๆเลย เธออยากจะให้อันจูแต่งงานอันจูจะได้ลืมเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพอหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นอันจูมีอาการกลัวและวิตกกังวลเป็นอย่างมากเธอกลัวจะถูกจับได้อยู่ตลอดเวลาแต่วีเจไม่เคยฟังนันทินีเลย รีต้าเลยบอกกับนันทินีว่าเดี๋ยวเราช่วยกันหาคู่หมั้นดีๆให้กับอันจูในตอนกลางคืนวีเจโทรบอกนันทินีว่าคืนนี้เขาไม่สามารถกลับบ้านได้เขาเลยบอกให้เธอเรียกรีตามานอนด้วยวีเจกำลังดื่มอยู่กับเพื่อนเพื่อนของเขาเป็นยามอยู่ที่ Forensic Department เขาอยากจะทำงานในหนังของวีเจ วีเจบอกกับเขาว่าบทที่เขาเขียนนั้นมีการล่าช้าหน่อย วีเจเจอปัญหาลิขสิทธิ์เขาเลยพิมพ์บทไว้ในหนังสือเพื่อความปลอดภัยรีต้ามาบอกนันทินีว่าเธอหาคู่หมั้นให้กับอันจูได้แล้วแต่พวกเขาปฏิเสธเพราะคนอื่นกำลังลือกันว่าแม่ลูกสองคนนี้เรียกแซมมาที่บ้านแล้วก็ฆ่าแซมพอได้ยินเช่นนี้นันทินีก็โมโหมากๆเธอบอกว่าทุกคนโกหกอันจูไม่ได้ทำอะไรแซมต่างหากที่เป็นคนไม่ดีพอแบบนั้นอันจูเลย ก่อนที่นันทินีจะหลุดปากพูดถึงเหตุการณ์นั้นเธอก็ได้สติและนึกขึ้นได้ว่าวีเจห้ามไม่ให้บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับใครเด็ดขาด นันทินีกังวลมากและนอนไม่หลับเลยพอวีเจกลับมาบ้านนันทินีก็บอกกับเขาว่าให้หาคู่หมั้นให้กับอันจูแต่วีเจก็ไม่สนใจเหมือนเคย6 ปีที่แล้วโยชที่โดนจับไปในข้อหาฆ่าคนตายในปัจจุบันเขาได้ออกมาจากคุกแล้วโยชไปหาพี่สาวตัวเองที่ชื่อว่าแมรี่แต่แมรี่กดเขามากๆเธอเลยไล่เขาไป จากนั้นโยชก็ไปหาคุณลุงเจ้าของร้านขายน้ำชา โยชถามคุณลุงว่าเขาสามารถที่จะหางานทำได้ที่ไหนบ้าง เพราะเขาอยากจะทำให้ครอบครัวของเขากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เขาต้องการสร้างชีวิตของตัวเองใหม่ เขาต้องการซื้อบ้าน แต่ในการทำเช่นนั้น เขาจะต้องหาเงินมาเยอะๆ คุณลุงแนะนำให้โยชไปหาวีเจ เพราะว่าวีเจกำลังหาตัวละครให้กับหนังใหม่ของเขา รีตาเบื่อการกระทำของสามีของเธอมากๆ เธอจึงเรียกตำรวจมา ในระหว่างนั้นตำรวจก็มาหาหลักฐานที่บ้านของวีเจ พออันจูเห็นตำรวจ เธอกลัวมากๆ เพราะเธอกลัวมาโดยตลอดว่าตำรวจจะจับได้ แต่ตำรวจไม่ได้มาในเรื่องของแซม ตำรวจแค่มาถามถึงการกระทำของสามีของรีตา ซึ่งตั้งใจมาถามวีเจและนันทินี ตำรวจตักเตือนอันจูแล้วก็กลับไป ในตอนกลางคืน อันจูฝันเห็นตำรวจและเธอก็กลัวมากๆ เธอเลยไข้ขึ้น วีเจและนันทินีก็รีบพาเธอไปหาคุณหมอ อันจูมีอาการผิดปกติทางจิต เธอเลยมีอาการกลัวและวิตกกังวลอย่างง่ายมากๆ ซึ่งนันทินีผู้เป็นแม่เห็นอาการของอันจูก็เลยเครียดและกังวล ทั้งๆที่เหตุการณ์มันผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ตำรวจก็ยังทำให้เธอกลัวมากๆอยู่ ในวันถัดมาวีเจพาครอบครัวไปหาคนแก่คนหนึ่ง คนแก่คนนั้นพูดว่าวีเจช่วยเขาไว้หลายอย่างมากๆ เพราะว่าวีเจลูกสาวของเขาจึงสามารถที่จะเรียนในมหาลัยดีๆได้ ในคืนต่อมาวีเจก็ไม่กลับมาบ้านอีกแล้ว นันทินีเรียกรีตามาที่บ้าน แต่ในคืนนั้นรีตากังวลอย่างมาก รีตาเลยถามนันทินีถึงสาเหตุที่นันทินีกังวล นันทินีบอกว่าวีเจไม่อยากจะให้พูดถึงเหตุการณ์นั้น ในฉากถัดมาอารุณกับรีตาไปพบไอจีตารุณ อารุณกับรีตาเป็นพวกเดียวกันกับตำรวจ ตารุณเป็นคนส่งให้อารุณกับรีตาไปเป็นเพื่อนบ้านของวีเจเมื่อ2 ปีก่อน เพื่อที่จะให้สองคนนั้นไปหาหลักฐาน พวกเขาติดเครื่องอัดเสียงไว้ทุกที่ในบ้านของวีเจเพื่อที่จะฟังในสิ่งที่วีเจและครอบครัวคุยกัน ตารุณได้สร้างทีมงานของเขาที่มีตำรวจที่ชื่อว่าลักชมีการ อารุณและรีตา รีตาบอกทุกอย่างที่เธอเคยคุยกับนันทินีให้ตารุณฟัง ตารุณบอกรีตาว่าวีเจฝังร่างของแซมไว้ที่อื่นที่ไม่ใช่ที่บ้าน ถ้าหากว่าพวกเขาเจอร่างของแซม พวกเขาก็จะสามารถจับตัววีเจกับครอบครัวได้ ภายในระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมา ตำรวจได้สอบปากคำวีเจและครอบครัวไปแล้ว2 ครั้ง ตำรวจยังพยายามหาร่างของแซมในทุกๆที่ที่เป็นไปได้ เผื่อว่าจะเจอร่างของแซม แต่ตำรวจก็ไม่เจอร่างของแซมเลย ตารุณบอกกับอารุณว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ร่างของแซมจะถูกฝังไว้ในบริเวณใกล้บ้านวีเจไม่เกิน 50 เมตร ตารุณยังบอกอีกว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจมีคนเห็นวีเจกำลังฝังร่างของแซม ตำรวจที่ชื่อว่าลักชมีการคาดว่าวีเจอาจจะฝังร่างของแซมไว้ที่สุสานของโบสถ์ ตำรวจจึงพากันไปค้นหาร่างของแซมที่โบสถ์ แต่บุคคลในโบสถ์บอกว่าจะต้องมีหมายศาลพวกเขาถึงจะยอมให้ค้นหาในโบสถ์ รีตาไปบอกเรื่องนี้กับนันทินีว่าตำรวจกำลังค้นหาร่างของแซมในโบสถ์ รีตาถามนันทินีว่าวีเจฝังแซมไว้ที่โบสถ์หรือเปล่า ได้ยินเช่นนี้นันทินีกลัวมาก นันทินีรีบโทรไปบอกให้วีเจกลับบ้านโดยทันที พอวีเจกลับมาถึงที่บ้าน นันทินีพาวีเจไปในห้องและบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับวีเจ ในขณะนั้นเขาก็คุยกัน อารุณและรีตาก็กำลังแอบฟังพวกเขาอยู่ วีเจบอกกับนันทินีว่าเขาไม่ได้ฝังร่างของแซมไว้ที่นั่น นันทินีถามวีเจว่าเขาฝังร่างไว้ที่ไหน แต่วีเจไม่ได้บอก ในฉากถัดมา เมื่อโยชไปที่ร้านชาของคุณลุง โยชเจอวีเจ ลุงคุยกับวีเจเรื่องงานของโยช โยชเห็นวีเจแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า ตอนที่เขากำลังหนีตำรวจอยู่เมื่อ 6 ปีก่อน เขาเจอวีเจในป่า โยชยังนึกขึ้นได้อีกว่าตำรวจกำลังหาเบาะแสอยู่ ถ้าหากใครมีข้อมูลอะไร แล้วไปแจ้งกับตำรวจก็จะได้รับเงินรางวัล โยชเลยตัดสินใจว่าจะไปบอกกับตำรวจเพราะเขาต้องการเงิน โยชไปพบกับรัชมีการและตารุณ โยชบอกกับตำรวจว่าเขาจะบอกเบาะแส แต่ตำรวจจะต้องให้เงินเขาก่อน ตำรวจจึงเรียกพ่อแม่ของแซมให้นำเงินมาให้กับโยช ซึ่งเป็นพยานสำคัญ โยชบอกกับตำรวจว่าเมื่อ 6 ปีก่อน เขาเจอวีเจกับกุดาบ และว่าเจอในสถานีตำรวจนี้แหละ ซึ่งตอนนั้นสถานีตำรวจนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ได้ยินเช่นนี้ตำรวจก็ตกใจมากๆ ตารุณขออนุญาตหัวหน้าเพื่อที่จะทำการตรวจสอบสถานีตำรวจ ตอนแรกหัวหน้าไม่ให้อนุญาต แต่ตารุณโน้มน้าวใจหัวหน้าอยู่นาน จนหัวหน้าอนุญาต ตารุณจึงพาตำรวจจำนวนหนึ่งเริ่มค้นหาบริเวณสถานีตำรวจและรอบๆสถานีตำรวจ ในระหว่างที่ตำรวจกำลังคุยกัน มีคนก่อสร้างคนหนึ่งได้ยิน เลยรีบเข้าไปบอกวีเจ คนก่อสร้างบอกกับวีเจว่าตำรวจกำลังทุบสถานีตำรวจ และขุดดูใต้สถานีว่ามีร่างของแซมไหม ได้ยินเช่นนี้วีเจก็ตกใจมาก เพราะเขาฝังร่างของแซมไว้ที่สถานีตำรวจ เขาบอกกับนันทินีและลูกๆของเขาให้อยู่แต่ในบ้านห้ามออกมาเลยเด็ดขาด วีเจไปที่บริษัทของเขา ในส่วนของตำรวจ พวกเขาขุดไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ ตำรวจนำโครงกระดูกนั้นใส่กล่อง และนำไปที่ศูนย์ชันสูตรศพเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นร่างของแซมจริงไหม ในวันถัดมา ตารุณไปพบพ่อและแม่ของแซม พร้อมกับบอกว่าพวกเขาเจอโครงกระดูก ซึ่งก็ได้ส่งไปชันสูตรศพ และเขาก็ได้แจ้งกลับมาว่าเป็นโครงกระดูกของเพศชายที่มีอายุระหว่าง 14-20 ปี และตายเพราะโดนทุบบริเวณศีรษะ แต่ผลของ DNA ยังไม่ออก ในศาลทนายของมีราบอกกับผู้พิพากษาว่าขอเวลาในการสืบสวนครอบครัวของวีเจ2วันแต่ศาลให้เวลาแค่1วันตารุณและตำรวจจึงเรียกครอบครัวของวีเจมาสืบสวนตารุณพยายามบอกให้วีเจและครอบครัวบอกความจริงมาแต่วีเจและครอบครัวยังไงก็ไม่ยอมบอกความจริงมีราพยายามขู่และพูดให้อันจูกลัวทำให้อันจูเกิดอาการแพนิคอันจูจึงถูกส่งไปที่โรงพยาบาลโดยด่วนวีเจทนเห็นคนในครอบครัวโดนกดขี่บังคับไม่ได้เขาเลยยอมบอกความจริงไปกับตำรวจวีเจบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนทุบหัวแซมจนแซมเสียชีวิตและฝังร่างไว้ที่สถานีตำรวจในเรื่องนี้คนในครอบครัวไม่เกี่ยวข้องและวีเจจะเอาหลักฐานมาให้กับตำรวจด้วยตารุณเชื่อและจับวีเจเข้าคุกด้วยทันทีและในวันนั้นเองศาลก็จะตัดสินโทษของวีเจ ตารุณคุยกับมีราและมาเฮชว่าไม่มีใครสามารถช่วยวีเจได้คนที่เขียนบทภาพยนตร์เจนเดินมาบอกกับตำรวจว่าวีเจมาบอกให้เขาเขียนบทให้ด้วยความที่บทภาพยนตร์ของวีเจน่าสนใจมากเขาเลยยอมเขียนให้ตารุณจึงถามถึงเนื้อเรื่องของภาพยนตร์เจนเดินเลยเล่าให้ฟังว่าเนื้อเรื่องคือมีนักธุรกิจคนหนึ่งมีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าราวและมีอายุ18ปีลูกชายเขามีความสนใจทางด้านการเมืองเป็นอย่างมาก อยู่มาวันหนึ่งลาวทะเลาะกับลูกชายของ MLA ในมหาลัยลาวบอกกับลูกชายของ MLA ที่ชื่อว่าไมเคิลว่าแน่จริงก็มาที่บ้านลาวสิพอได้ยินแบบนี้ไมเคิลก็ไปที่บ้านของลาวในคืนนี้ พวกเขาทะเลาะกันอย่างหนักมากจนลาวฆ่าไมเคิลพอพ่อแม่ของลาวมาถึงบ้านลาวก็บอกพ่อแม่ของเขาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พ่อของเขาพยายามหาทางช่วยราวพ่อเลยนำร่างของไมเคิลไปฝังพ่อของเขานำร่างของไมเคิลไปฝังไว้ใต้บริษัท MLA พอรู้ว่าวันหนึ่งตำรวจจะต้องเริ่มตามหาร่างของไมเคิลและจับเขาเข้าคุกแน่นอนวันหนึ่งตำรวจก็ได้เจอร่างของไมเคิลพ่อของเขายอมรับความผิดและนำหลักฐานไปให้กับตำรวจได้ยินเช่นนี้ตารุณและตำรวจก็ตกใจมากๆเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับวีเจได้คาดการไว้หมดแล้วและสิ่งที่เขาคาดเดาก็ได้เกิดขึ้นเจนเดินเลยบอกไปว่าเขาไม่ค่อยชอบฉากสำคัญของหนังเลยเพราะเขาไม่อยากให้พระเอกโดนจับวีเจได้ทำการตีพิมพ์บทเรื่องนี้ไว้แล้วเพราะอยากจะให้บทนี้มีลิขสิทธิ์และราชมีการก็ได้โทรมาหาตารุณ เขาบอกกับตารุณว่าวีเจได้เปลี่ยนคำพูดในศาลวีเจบอกว่าตำรวจบังคับให้เขายอมรับในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำทนายของวีเจบอกว่าตำรวจได้นำบทจากหนังสือที่ชื่อดิชชัมมาพูดเป็นเหตุการณ์และบังคับให้วีเจยอมรับในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำและนี่คือเหตุผลที่วีเจตีหนังสือพิมพ์เล่มนี้เพื่อวันหนึ่งวีเจจะได้นำมาใช้ในศาลได้ ทั้งหมดนี้คือแผนการของวีเจ ตารุณและทุกคนตกใจมากๆรวมถึงในผลของ DNA ก็บอกว่านี่ไม่ใช่ร่างของแซมฟังเช่นนี้ทุกคนตกใจมากๆเลยเจนเดนยังบอกอีกว่า VJ คิดฉากสำคัญอีกฉากหนึ่งเอาไว้คือ VJ หาร่างของคนที่มีอายุ 14-20 ปีและตายเพราะโดนทุบบนบริเวณศีรษะและเขาก็เจอในระหว่างที่คนฝังร่างกำลังจะฝังร่างนั้น VJ ก็พยายามชมและโน้มน้าวใจในผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นก็คือคนแก่ที่ VJ ไปหา VJ ขอร่างนั้นเพื่อที่จะแลกกับการช่วยเหลือคนแก่คนนั้นทางด้านการเงินพอคนแก่คนนั้นไว้ใจ VJ เขาเลยยอมให้นำร่างนั้นไป VJ รู้ว่าพอเจอร่างแล้วตำรวจมีกระบวนการอย่างไรบ้าง VJ เลยไปตีสนิทกับยามที่ศูนย์ชันสูตรศพเพราะ VJ รู้ว่าตำรวจจะต้องส่งร่างไปตรวจ DNA ที่ศูนย์ชันสูตรศพอย่างแน่นอน ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของ VJ ตำรวจพบร่างแล้วก็ส่งไปที่ศูนย์ชันสูตรศพจริงๆ VJ ไปหายามในคืนนั้นและนำร่างของผู้อื่นไปสลับกับร่างของแซมที่ตำรวจเจอและนำร่างของแซมไปเผาทิ้งในป่า VJ เขียนแบบนี้ในหนังสือของเขาด้วย โดยความที่ว่าไม่มีหลักฐานอะไรที่ทำให้เรารู้เลยว่า VJ เป็นคนฆ่าศาลเลยปล่อย VJ ไป หลังจากนั้น VJ ก็ส่งผงกระดูกของแซมไปให้กับพ่อแม่แซม VJ ยังส่งพราหมณ์ไปด้วยและพราหมณ์ก็ทำพิธีให้ VJ ส่งจดหมายมาด้วยตารุณอ่านจดหมายนั้นในจดหมายเขียนไว้ว่าเขาได้ให้มเหชทำในสิ่งที่มเหชต้องการแล้วและ VJ หวังว่าตำรวจจะไม่ไปก่อกวนเขาอีกตารุณบอกกับรีตาว่าควรจบเรื่องนี้ไว้ตรงนี้เพราะตารุณรู้ว่า VJ จะทำทุกทางเพื่อปกป้องครอบครัวของเขาและหนังก็จบ The End ค่ะ